หญ้าถือกฝนฝนถือกหญ้าหญ้าได้น้ำแล้วพี่น้องเขียวปื้อปื้อแล้ว เพียงก็ว่าเขียวปื้อปื้อเหรอ น้องเขียวนามสกุลปื้อปื้อได้ไหม คือว่าเขียวปื้อปื้อสิดิ บัว โอ้ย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 มายืนซื้อหมดบ้านนี่โอ้ยหมดจังไดมาขั้นฮะนี่ หมดกัดเจ๊บนพี่น้อง มาเสเวหาบอล <laughs> มาเสเวหาบอลสิมาไต่เขียดจันเดว่า เมื่อคืนนี่ตกน้ำมาอีกเด้พี่น้อง ตีสามตีสี่ตกมาอีก บ้านนี้ ยายซานออกมาเก็บของอยู่หน้าวะ เบื้องหน้าเราเปียงเบื้องเถียงหน้าเราเปียงพี่น้อง อันนั้นคอกงัวอันนี้เถียงคนอันนั้นเถียงรถนั่นสามเถียงนั่น วาสนาตาที่เถียง บัดนี้ อันเพิ่นมัด ออกเก็บของเพิ่นนะออกมาเก็บของเพิ่นนะของเพิ่นตากฝนเพิ่นก็เลยไม่เห็นเขียดตาเหลี่ยมหยาบหยาบเพิ่นก็เลยไต่ไปอีกมื้อเช้านี่ตีสี่ ตีสี่ตีห้ารอขอนที่แจ้ง บัดนี้เมื่อแรงยี่บนว่าสิพากันมานี่เดินนี่แหละพี่น้อง มาไต่เขียด ได้กินอยู่เด้อเมื่อคืนนี่ก็ได้เกือบกิโลอยู่เด้ขนาดว่าไป ขนาดว่าพากันไปไต่พอปานว่าไปเอาบุญ แต่โคบโคบณตอนนี้บัดตีนั่นเดแดดกำลังซาน กำลังสิเห็นกำลังสิเห็นส่งตะเวนนั่นเห็นบ่นั่นณตอนนี้มันสี่โมงแล้วพี่น้องสี่โมงแลง นั่นเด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  กำลังสีออกแล้วตะเวนกำลังสีออกแล้ว บัดนี้อัน สิพากันมาไต่นี้เมื่อแลง ยายบนไปไต่สองขึ้น ตากได้เต็มกระด้งแล้ว ลูกสาวก็เลยว่า ฝากไปให้พ่อกินได้แมวแต่เอาไปว้า เพิ่นก็เลย ได้อีหยังในบูแตงอันนั้นอันนี้ใส่
เนี่ยเกิดกูกูดิบ่บ่บ่ได้หมดเนี่ย นางเบิ่นเบิ่นไปเลย
เออกูสั่งแต่มันเสียงดังล่ะ ใส่อีโอบนี่เสียงดังดิ เบิ่งดูเพิ่นมาหน้าเพิ่นก็มาเฝ้างัวเพิ่นก็ มาตำสาดพร้อมตัวพี่น้องรถลากระเจ้ามาจอดไว้หน้านี่เบิด บ่แม่นเงาะมีแต่หน้านี่เด้หน้าหน้าเหล่าเขาบัดอยู่พูนทางน้ำพอนี้อ่านย้ายดีพุ่นดิเหล่าเขาแต่กี้รถนี่เอาไปจอดไว้พุ่นเนี่ย รถอีตุกรถไถนี่เอาไปจอดไว้พุ่น บัดนี้พากันมาอยู่ใต้นี่หลาย รถกับขนน้ำน้ำมาตัวบัดนี้
เฮ็ดหมองไว้ไม่อีก
วันหันก็เลยเป็นเหล้าเขาให้นกเฝ้าโอ้ยห่างอยู่หันแล้ว คนหน้าหลายเนาะมูนหลายเนาะ บัดนี้งัวอยู่พี่ก็เลยมาเฝ้างัวอยู่นี้บาดนี้ มาเฝ้างัวอยู่พี่ ยายบนก็นำมาเล่นน้ำเขาสติบัดนี้ อายายบนก็อยู่อ่าวเดียวกันบัดนี้ แต่ว่าของยายบนเลยไปหันน้อยนึง หมู่บ้านนี่พอสูบสร้าง บ่ไปน้ำเขาเซย มื้อนี้เฮ็ดหม่ำปลาให้เรียบร้อยแล้วก็เลยออกมา กินตะบงฮุงกินบักเมียงบักขามแปรหัวก็เลี้ยวไปว่างหัน
กินข้าวเว้น
กินข้าวเว้นเป็นข้าวแล้งเหรอพี่น้อง
บ่าย ข้าวเว้นบ่ายสี่
กินข้าวเว้นเป็นข้าวแล้งกินข้าวแล้งเป็นข้าว โอ้ย หางเจ๊บ่ได้กินซ้ำละเนาะเอากินข้าวมื้อละคาบสองคาบ มื้อละคาบ สองคาบอยู่ดอกกินข้าวเที่ยงกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงมันข้าวแลง ที่แล้วบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเฮ็ดอีหยังล่ะรับจ้างรับบ้ายก็บ่ได้ไป เป็นเจ้านายตัวเองตัว ปะเยรู้นี่เหรอหัว รอตั้งแต่เฮาว่าเฮาไปจับกบนะซัน <laughs> ไปจับกบฟักฟักพะนาเพิ่นว่า ฟักฟักจังได มันบ่ได้ฮ้องฟักฟักฟักน่ะแม่นอยู่ฟักมันฮ้องอบอบ ฟัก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 เพิ่นว่า แล้วหัวรอตัวเพิ่นรู้นี่แล้วหัวรอว่าเฮาไปจับกบ ไปไต่กบไต่เขียดดีดีดีบนกับยายซานจะต้องไปแย่ไข่มดแดงแต่ตอนฝนลงนี่ไปแย่ไข่มดแดง <laughs> ไปหาห้างมดแดงไว้ไปให้แย่ไข่มดแดงน้ำพ่นโน่นน่ะ <laughs> คิดว่าอยู่ล่ะสิก้อย ก่อนสิได้ไปนอกสิได้กินก้อยไข่มดแดงอิ่มอิ่มเสียบเสียบจักเทียก็เอาดอก ปีนั้นได้กินอยู่เนี่ยปีปีก้อนนี่เนาะปีกายบ่ได้กินเนาะปีปีก้อนที่เฮาไปแย่น <laughs> หัวอะไรคุ้ยอะไรกูน่ะแม่ซ่าน ปีก้อนดิเนาะ ปีก้อนนี่ล่ะที่
ก่อนเลี้ยว
เออปีก้อนล่ะที่ว่าอีเขาอีเขียวให้เฮาไปแย่นะเขานำปีกายบ่ได้กินดอกปีกายกูบ่ได้กิน ทีนี้มันบ่ได้ไปแย่ก็สิไปซื้ออยู่ตลาดมาก้อยกินเจ็บเทียบอิ่มๆพุ่นน่ะจักเทีย ก่อนสิไป มันออกบ้านนามีหยังดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดของขายแล้วก็ ว่างๆก็ได้ออกมาทงไห้ทงหน้ามาหา นอนเล่นกินตำหมกฮวงพักผ่อนไป อีหยังมากมายดอก ว่างๆอย่างหนึ่งก็อยากเข้าสวนต้นไม้ก็ หาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้ไป
เห็นบ่งัว นั่งอยู่ไส
นางเฝ้างัวคืออะไรมันมามันคำเหรอ
ที่
คืออะไรมันเก่าคอมันคำเหรอสี่โมงกว่าเหรอดิล่ะ
เห็นบักตอก
เจ๊บนบ่ได้ยากแล้วน้ำงัว <laughs> ซื้อให้เขาเลี้ยงซื้อเลย ยายบลซื้อให้เขาเลี้ยงซื้อให้ดองเลี้ยงปันลูกกันยายบลก็เลยบ่ได้ยากปานใด เอาผู้ใดโทรมาอีกละ ผู้ใดโทรมาพี่น้อง เอาสำนีก่อน ผู้ใดผู้โทรมา